ทุกคนครับผมเกาสายในเมื่อกี้นี่ก็คือเป็น C เป็น G E minor A minor นะฮะ ถ้าเกิดว่าตีคอร์ดมันจะไปอยู่ประมาณนี้ จะสังเกตดูว่ามันจะผสมระหว่างเต็มห้องเลยกับครึ่งห้อง ถ้า C เนี่ย จาก C เนี่ยจะเป็นครึ่งห้องก็คือไปเร็ว C ไป G นี่ก็คือครึ่งห้อง แต่พอเป็น G เนี่ยจะแช่อยู่เต็มห้อง แล้วก็ E minor E minor จะเป็นครึ่งห้อง แล้วก็จะไป A minor A minor จะเป็นเต็มห้อง เวลาเกามันก็เลยจะต้องเร่งในคอร์ดที่มันเป็นครึ่งห้อง C อย่างเงี้ยมันจะต้องเร่ง นะ พอ G มันจะดึง stroke E minor ก็จะเร่ง แล้วก็ A minor ก็ดึง stroke เห็นไหมครับ ก็คือการเล่นรูปแบบนี้มันจะทำให้ สร้างสีสันนะครับในท่วงทำนองที่เราเล่นไป ถ้าเราไม่เร่งเนี่ยเราทำให้มันราบเรียบไปเลยนะครับ ไหลไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเล่นแบบปกติ ไม่ต้องเร่ง เห็นไหมครับมันจะมีเรียกว่าโทนเสียงที่แตกต่างกันเลยนะฮะ ก็คือมันผมว่ามันน่าค้นหาถ้าเกิดว่ามีการเร่งมีการผ่อนอันนี้เราไม่ได้สาธิตเรื่องของการหยุดนะ เราแค่พูดถึงเรื่องของการเร่ง เห็นไหม มันทำให้อารมณ์มันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงดูไม่ราบเรียบเป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ สามารถที่จะลองฝึกฝนลองอะไรกันได้แต่ทุกคนย้ำนะครับว่าจะมา step นี้เนี่ยจะต้องผ่านการเกาสายให้มันได้จังหวะให้มันได้โน้ตความห่างของตัวโน้ตที่เราจะเล่นให้มันเท่าๆกันนั่นแหละนะครับฝึกกับ metronome ฝึกกับอะไรให้มันเจนจัดซะก่อนถึงค่อยมาตรงนี้ไม่ใช่ว่ายังไม่ค่อยเป๊ะเพราะว่าถ้าการเล่นแบบนี้ความยากคือจังหวะ เราจะหลงจังหวะเพราะว่าเราจะมีจังหวะที่เร่งนี่นะกับจังหวะปกติถ้าจังหวะปกติเนี่ยคอร์ด G เนี่ยมันจะง่าย อันนี้มันจะยากตอนตรงเป็น C เนี่ย เพราะว่ามันจะต้องเกาเร็วขึ้นไงซอยนิ้วเร็วขึ้น อันนี้จะง่ายหน่อย อันนี้จะยาก ง่าย ไหม มันอาจจะไม่เห็นผลชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นเมโลดี้ที่เป็นทำนองเป็นอะไรนะฮะถ้าจะเกาธรรมดาเบส3 2 3 1 3 2 3เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เห็นจะมีข้อแตกต่างเลยแต่ถ้าเมื่อนำรูปแบบนี้เนี่ยมาใส่กับ การบรรเลงที่มันมีทำนองอย่างนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือมันจะทำให้เราดูแบบว่ามันขยับขึ้นขยับลง เหมือนมีผ่อนมีเร่งมีอะไรโอเคนะครับนี่ก็คือทริปเล็กๆน้อยที่นำมาฝากกันลองฝึกกันดูครับ